เดินเรียงสองกันมาเลยนะครับถ้าเข้าแถวเป็นคู่แล้วก็สองแถวก็เดินเรียงสองมาเลย ปุ๊บอ่า ข้างหน้านั่งเลยครับอ่าถูกต้องนะจุดนี้นะครับ นั่งปุ๊บมองกล้องเลยครับ หนึ่งสองสาม อย่าลืมยิ้มนะ
เจ๊เจ๊ไหนเลย รอรอรอครบอาจารย์ก่อน
หันตูดทำไมตูดขาวเลยหรือวอกเลย
ลงด้วยบางมิดเลย
วางหมูปิดไม่เลย
เอาใหม่ สวยทุกคน
ถ่ายอีกรอบนึง
โน่นโน่นมาแล้วนี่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 มาแล้ว
อันนี้ของแท้
อันนี้ของแท้ มามา อ่าตัวเองตัวเองถ่ายรูปพวกเรามั่งแล้วก็ให้เขาถ่ายตัวเอง นั่นแหละเอาท่าท่า เป๊ะเป๊ะนะเออนั่นอย่างนั้น สู้สู้
วันอื่นขนาดนี้
มามามา
มันแน่น ใช้พี่
หนึ่ง สอง คุณหญิงเอาหมวกเอาออกเอาปากออกมั่งเห็นหน้านิดเดียวเอาละ หนึ่ง
อย่างเงี้ยสวยเขาบอกปิดหมด
หยาบคายอ่ะ หยาบคายมากอ่ะ นี่ดีแล้วเป็นภูมิให้อภัย